สวัสดีชาวองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่รักทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็ ZPOT KM and Innovation สองพันยี่สิบห้า ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งผลตอบรับที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่ามีผู้ที่ส่งผลงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็เป็นผลงานที่มีคุณภาพเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น ตลอดนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับ ก็จะมีการปิดรับ ผลงานนะครับ ภายในสิ้นเดือน สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็หวังว่า ชาว เค เอ็ม ไอ เอ็ม ที่รักทุกท่านนะครับ ที่ เตรียมพร้อมที่จะส่งผลงานอยู่แล้วก็ รีบ ดำเนินการส่งเข้ามานะครับ เพราะว่ากรรมการเนี่ย รอที่จะพบท่าน จนจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ขอให้ท่านรีบๆส่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับ